วีรพรรณ คลินิกสวัสดีค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
กับเคสแรกของวันนี้ที่สาขาโคราชนะคะ สวัสดีลูกค้าค่ะ
สวัสดี
เป็นยังไงบ้างคะหลังการผ่าตัด
ก็ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บเท่าไหร่
<laughs> คลอดลูกเจ็บกว่านี้
ถ้าลูกเจ็บกว่านี้
<laughs> ค่ะ
ก็คือชิลมาก มีอาการเวียนหัวไหมคะ
ไม่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็
เจ็บอย่างที่ลูกค้าคิดไว้อย่างที่แบบได้ยินรีวิวจากที่อื่นไหมคะ
ไม่ค่ะ
รู้จักคุณหมอได้ยังไงคะ
ก็ดูทางเพจค่ะ
ในทางเพจเคยมีเพื่อนมาทำบ้างไหมคะ
อืมยังค่ะ
ยังอ๋อ เลือกซิลิโคนอะไรคะวันนี้
euro ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่เอ่ย
375 ซีซี
375 ซีซีนะคะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปพอดีตัวนะคะ ขออนุญาตดูด้านข้างหน่อยนะคะ ลูกค้าชิลมากเลย <laughs> ตรวจ อยู่ในโคราชไหมคะ หรืออยู่ต่างจังหวัด
อยู่ในโคราชค่ะ
ครบ 7 วันเข้ามาคลายผ้าตัดไหมนะคะ อย่าลืมใส่ support bra แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดการนวดคือวิธีการดูแลเบื้องต้นที่สำคัญมากนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ